ต้อมไว้ ต้อมไว้ ยามมื้อเช้าเฮายังค่อยเอาออกตาก คันบ่ซั้นบ่แห้งแท้ๆ เด้เฒ่า เฮ็ดแบบเนี่ย ต้องเห็นบ่ ข้างล่างมันยังซุ่มๆ อยู่ดิ เจ้าเห็นบ่นี่ เขียวหลึกๆ อยู่นั่นน่ะ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ มาเก็บค่าเกี่ยวข้าวครับ
ฮะ
มาเก็บค่าเกี่ยวข้าวครับ
เก็บอีหยังแต่หัวเวียนหัวก้อยคักแท้ หัวแต่เกี่ยวข้าวได้สองมื้อหนึ่ง โอ้ย มาเงิดหลายแท้หือ มาเกี่ยวบ้านไหนล่ะหือ จักบาทล่ะ จักไร่ล่ะครู
30 ไร่ครับ
30 ไร่หามันหยัง นาแม่ใหญ่เนี่ยมีอยู่ 20 ไร่หนึ่งอะ จะมาหาเว้าเด้อ ปีใดปีใดเขามาเกี่ยวเขาก็เอาแค่ 20 ไร่ คันแบบนี้บ่ยอมแท้ๆ จังได๋กูก็บ่ยอม กูบ่ยอมคักๆ ล่ะหือ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่
นาแม่ใหญ่มีอยู่ 20 ไร่หนึ่ง
แม่ใหญ่ลงทะเบียนเกษตรกร 30 ไร่
ฮะ
ลงไว้ 30 ไร่สิเฮ็ดจังใดนั่น
จะมาหาเว้าหลาย มันแม่นอยู่ติล่ะ
นี่หลักฐานมันก็มี ไปเบิ่งมานำเพิ่นอยู่
เอาคือรู้
30 ไร่
ปกติแม่ใหญ่ก็จ่าย 20 ไร่ดิครู
โอ้ย เก่าตามนี่ล่ะใหญ่เอ้ย 30 ไร่ก็ 30 ไร่นั่นแหละ
อุ้ย
หักสาออกไปแล้วอีกไร่หนึ่ง
หักค่ามันหยังไร่เดียวหนึ่ง สาบักแก่บักเขือ น่าสิหักจัก 5 ไร่ 6 ไร่นี่แม่ เว้ย
หักหน่อยโคตรไร่เดียวพะนะ
เฮ้ย แม่ใหญ่บ่จ่ายดอกเด้อ แม่ใหญ่จ่าย 20 ไร่ คันเกินนั่นบ่ต้องมาไล่กันเลย บ่ต้อง บ่ต้อง จ่าย 20 ไร่เท่านั้นล่ะ เฮ้ย
อ้าว แม่ใหญ่คือเว้าจังซี่ มันอยู่นี่ก็ 30 ไร่ คันบ่เอา 30 ไร่ คันบ่จ่ายให้ 30 ไร่ ปีหน้านี่หลานนี่บ่มาเกี่ยวให้อีกเด้เนี่ย หรือแม่ใหญ่พ่อใหญ่สิเกี่ยวมือเอา สิเกี่ยวมือสองคนบ่
อุ๊ย
ฮอดเดือน 5 มันสิแล้วบ่ล่ะ
บ่แล้ว
คันบ่จ่าย 30 ไร่นี่ จ้างก็บ่เห็นฮอยรถเกี่ยวเด้อ พากันเกี่ยวโลด
<laughs> วางซั่นติครู
ก็เก็บตามนี่ล่ะ ตามเพิ่นว่านี่ล่ะ
ลดให้แม่ใหญ่จัก 5-6 ไร่บ่ได้ติครู
คันแท้นี่หักให้แล้ว คันแท้นี่ก็ตัดให้แล้ว สานี่ก็ตัดให้แล้ว
30 ไร่
ทองลงแล้วก่อนจังมาเก็บบ่ได้ติ
เอาจังซี่ก็ได้ รอๆ สิลงไฮ่ลงนาค่อยมาเก็บเอาเด้อครูเด้อ แม่ใหญ่บ่ทันมีดอกเดี๋ยวนี้ บ่ทันได้ขายข้าว เห็นบ่น่ะ คันเฮ็ดจังซี่ รอๆ สิลงไฮ่ลงนาปีหน้าจังค่อยมาเก็บเอาใหม่เด้อล่ะ
แม่ใหญ่ เฮ้ย มันคือยากแท้
มันบ่ยากดอก
มันบ่ยากดอกครู
เนาะ
คันบ่ได้ 30 ไร่นี่ ปีหน้าอย่าเอิ้นมาเกี่ยวอีกเด้อ เกี่ยวมือเอาโลด
แม่เฒ่า เฮาเบี้ยวเขาไปสองสามคันแล้วดิ ปีหน้าไผสิมาเกี่ยวให้เฮาล่ะเฒ่า เจ้าสิบ่ได้คานขี้โกงขี้โกงเกี่ยวนำไฮ่นาเฮาติ นาฮอด 30 ไร่อะ แม่ครูเข้ามาก่อน